อ่าครับผม ผมจะสาธิตวิธีการเปลี่ยนผ้ารองคัฟนะครับ ในกรณีที่เครื่องวัดความดันโลหิต ของ Omron เนี่ยแบบสอดแขนเนี่ยใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยตัวผ้าคัฟนี่มันอาจจะดำได้ เราสามารถที่จะถอดออกมาซักเป็นแล้วก็ทำความสะอาดได้
แนวทางการวัดความดันโลหิตอย่างถูกต้อง
ตัวนี้มันจะเป็น anti-bac
สอดแขนให้พ้นข้อศอก พร้อมกับหงายฝ่ามือ
ขั้นแรกนะครับ เราปิดเครื่องก่อน สวิตช์ปิดอยู่ด้านหลัง
หมุนตัวไปด้านข้าง
กดปุ่มปิดเครื่อง เครื่องจะได้ไม่ต้องพูดมาก แล้วก็ วิธีการนะครับก็ง่ายๆ คือ เราสามารถที่จะดึง ดึงออกมาได้เลย ตัวนี้ไม่มีน็อตไม่มีอะไรนะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องไปขันน็อตขันอะไรออก วิธีวิธีการเปลี่ยนคือเราดึงออกมาเลย ดึงมาธรรมดาตรงๆ ด้านหลังก็เหมือนกัน มาใส่ด้านหลัง ด้านหลังก็ดึงออกมาเหมือนกันนี่ เห็นไหมครับ เราก็รูดออกมาเลย ง่ายดาย นะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะไปถอดไปซักทำความสะอาดได้ วิธีทำความสะอาดก็คือให้เราใช้น้ำสบู่นะครับซัก อย่าไปเข้าเครื่องซักผ้า แล้วก็ตากไว้ให้แห้ง เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะเอามาใส่กลับได้ ครับ วิธีการใส่ก็ ง่ายๆนะครับ เราจะสังเกตดูว่าตรงผ้ารองคัฟเนี่ยมันจะมีเขียน อยู่ว่าตรงนี้คือด้านบน มันจะเขียนคำว่า up เราใส่ด้านด้านนี้เข้าไป ให้ตัวคำว่า up อยู่ด้านด้านบนนะครับ แล้วก็เราค่อยๆดันตัวผ้ารองตัวขอบที่เป็นพลาสติกเนี่ยเข้าไปตะเข้าไปในร่องของเครื่องวัดความดัน ครับ ก็ดัน ดันเข้าไปข้างใน พยายามจัดให้มันเข้ารูป ครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวหักนะครับ เพราะว่ามัน ยังไงมันก็ไม่หัก มันเป็นพลาสติก นอกจากว่า เราจับมาเนี่ยครับ เรียบร้อย เราก็จัดให้มันสวยงาม ก็ใช้ได้แล้ว ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็ทำแบบเดียวกัน ก็จะมีช่องช่องใส่ เราก็แค่พยายามดันลงไปเข้าเข้าไปในช่อง ครับ ข้างหลังจะใส่ง่ายกว่าข้างหน้า เรียบร้อยแล้ว ครับ ง่ายๆแทน